สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Spoylerr วันนี้ปอยจะพาทุกคนมากินซุปเต้าหู้อ่อนเกาหลี จากร้านทันบัมนั่นเอง จากซีรีส์เรื่อง itaewon class นะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีที่ดังมากๆใน Netflix หลายๆคนก็คงจะเคยดูกันแล้วเนาะว่า มันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับการแข่งขันในด้านธุรกิจอาหารค่ะคือเมนู ซุปเต้าหู้อ่อนเกาหลีเนี่ยเป็นเมนูที่เป็น signature ของร้านทันบัมนั่นเองค่ะ เจ้าของร้านก็คือเถ้าแก่พักแซ่เราของเรานั่นเองค่ะ มีอ่าวิธีทำส่วนผสมวัตถุดิบมาฝากทุกคนด้วยนะ ไปดูกันเลย ทุกคนก็ได้เห็นวิธีทำกันแล้วเนาะ ว่ามันทำยังไง อ่า อันนี้ก็คือหน้าตาที่เราทำกันเสร็จแล้วเนาะ ซุปเต้าหู้อ่อนเกาหลี วัตถุดิบหลักๆก็คือจะมีเต้าหู้ กิมจิ โคชูจังเนาะ เออ แต่ก็มีอีกหลายอย่างนั่นแหละ แต่หลักๆก็จะเป็นเต้าหู้นั่นแหละ ก่อนอื่นขอเทน้ำก่อนนะคะ น้ำที่กินวันนี้จะเป็นเป๊ปซี่ค่ะ มีวุ้นๆด้วย ใส่ในช่องฟิต จะกินแล้วนะคะ ปอยใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ เพราะชอบเพราะชอบหมูสามชั้นมาก ของโปรดเลย นี่นะคะ คำแรก จะหกไหม ทึ่ง อ่ะ ลองปิด อืม อร่อย รสชาติมันจะเป็นแบบ คล้ายๆซุกี้เลยนะทุกคน แต่มันจะมีความหอมของโคชูจัง อืม อร่อยอะ แต่คล้ายๆซุกี้ แต่มันอร่อยมากเลยอะ เรามากินเห็ดเข็มทองกันค่ะ คือปอยอะลืม ลืมแบบเอามันแยกออกจากกันอะ เห็ดเข็มทองมันจะเป็นแบบเหมือนมันจะติดติดกันใช่ปะ ปอยลืมดึงออกอะ แล้วมันก็คือแบบจะดึงยากมาก อืม ไม่ออกจ้า โอเค โอเค นี่คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม ทุกคนจะเห็นปอยทำเป็นหม้อใช่ไหม นั่นแหละ ก็ทำให้ ให้แม่ให้น้องกินค่ะ คือหม้อหนึ่งก็กินได้หลายคน เห็ดต้องกินคำเล็กๆอะ กินคำใหญ่แล้วมันจะติดคอ <laughs> ซื้อวัตถุดิบที่ ฟู้ดแลนด์แล้วก็ท็อปนะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณสามร้อยบาทค่ะ ประมาณนี้ เกือบสามร้อยอะ แต่ว่ากินได้หลายคนก็คุ้มนะ มันกินซุกี้ละ <laughs> หมูสามชั้น แสงมันเยอะไปปะ กิมจิก็จะเปรี้ยวๆนิดนึง สิวไม่หายที เด่นมากอะเด่นกว่าอาหารอีกมั้งสิวเนี่ย <laughs> ช่วงกักตัวนี่ก็จะแบบ แทบจะเป็นเชฟไปแล้วอะ <laughs> ทำอาหารกินหลายอย่างเลย จากปกตินี่ไม่เคยไม่เคยทำกินเลยค่ะ นี่นะคะ ปอยก็ ค่อนข้างจะกินดึกหน่อย เป็นเวลาสามทุ่ม เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จ ทำตอนเย็น เห็นเขาทำกินกันอ่ะ เออเลยอยากทำกินมั่ง ก็เลยเย็นเลย ทำเย็นกว่าจะเสร็จอีก เออ กว่าจะเตรียมวัตถุดิบ กว่าจะไปซื้อ กว่าจะเตรียมวัตถุดิบ กว่าจะทำเสร็จอย่างเงี้ย เออ กว่าจะมานั่งอัดคลิปเนาะ อย่างหนึ่ง ที่ไม่เหมือนใคร <laughs> คือเขาใช้ว่าเออคือเขาใช้พริกป่น เกาหลีใช่ไหมแต่ปอยใช้พริกป่น พริกป่นปกตินี่แหละ ไม่ใช่ของเกาหลีนะ พริกป่นธรรมดา พอลืมซื้อ <laughs> ก็เลยแต่มันก็ได้นะ รสชาติก็ได้อยู่ อืม จะหมดแล้วค่ะ กินหมดแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปปอยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอยด้วยนะ กิ้งกิ้งกิ้ง ถ้าทุกคนอยากให้ปอยทำคลิปกินอะไรหรือว่าทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
매일 밤 헤맨다. 너를 찾아 너와 나 만나지 못해.